วุ้นเส้น ศิริภาลายาวความรู้สึกอวยพรให้หนิงปณิตา แต่มีแต่สิ่งเดียว สิ่งดีๆที่อยากจะขอให้พี่สาวคนนี้ เป็นพี่น้องในวงการบันเทิงที่สนิทกันหลายปีสำหรับหนิงปณิตากับวุ้นเส้นศิริภา แต่เมื่อวานที่ผ่านมาเป็นวุ้นเส้นนั้นก็ได้โพสต์ข้อความคู่กับหนิง พร้อมระบุแคปชั่นสุดซึ้งอวยพรวันเกิดให้ครบรอบ 44 ปี Happy Birthday ให้กับพี่สาวคนเก่ง อย่างสองคนคนเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนั่นเองร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมายาวนาน และสิ่งเดียวที่อยากจะขอก็คืออยากจะให้พี่หนิงมีความสุขมากๆ ขึ้นทุกวันทุกวันนั่นเอง แล้วก็มีแต่คนรักและเยอะๆ ขอให้มีความและหายเครียดไปแล้วก็หมดไปเลย ให้ปีหน้าขอให้มีแต่พี่หนิงที่มีความผ่านอุปสรรคมาในชีวิตทุกอย่างไปได้ด้วยดี และมีความสุขที่แท้จริง และความสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็ทำอะไรก็ขอให้ความเหนื่อยนั้นได้คืนกลับมาร้อยเท่าพันเท่าสุขภาพที่ดี และก็สวยเก่งแบบนี้ตลอดไป พี่สาวคนนี้มากๆเลยนะคะ และพรุ่งนี้ก็สั่งเปิดปิดปกปักกิ่งอีก2ตัวแล้วนะจ๊ะ งานนี้ก็ต้องมีมิตรภาพที่ไม่เปลี่ยนแปลงยาวนานเลยทีเดียวค่ะ และขออวยพรสุดซึ้งกับพี่สาวคนนี้ ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ และก็ขอบคุณ